สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุช Umbrella Center กันอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะฝนตกบ่อยมากค่ะทุกคนหลาย ๆ คนนะคะ ก็กำลังมองหาร่มนะคะ ไว้ใช้กันแดดกันฝน วันนี้ค่ะนุชก็เลยมีร่มน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นร่มกันได้ทั้ง UV แล้วก็กันได้ทั้งฝนนะคะ มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือร่มยาว 19 นิ้วกัน UV ผ้าพิมพ์ลาย กุนลูกไม้ทั้ง 4 คันนี้นี่เองค่ะทุกคน ราคานะคะก็เพียงแค่คันละ199 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ 199 บาทเท่านั้น ก็จะได้ร่มน่ารักแบบนี้ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับร่มยาว 18 นิ้วผ้าพิมพ์ลายกุนลูกไม้รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความน่ารักสดใสสไตล์ญี่ปุ่นมากๆ เพราะว่ามีการกุนลูกไม้นะคะ ที่ชายร่มทำให้น่ารักแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะทุกคน และเวลากางร่มนะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่กดเปิดปุ่มออโต้แบบนี้นะคะ ก็กางออกมาได้แล้วค่ะ ขนาดของร่มนะคะ ความกว้างก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ สามารถกันแดดกันฝนนะคะ ให้เราได้ทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษของผ้าร่มตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าโพลีเคลือบ UV สีเงินนะคะ แบบหนาพิเศษ สามารถกันแดดกันฝนได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ โครงร่มนะคะ ก็เป็นโครงเหล็กแข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะคะ ด้ามจับค่ะก็เป็นด้ามพลาสติกลายไม้นะคะ ตอนนี้ถือใช้งานได้สะดวกสบายสุดๆค่ะ แล้วก็ลายร่มนะคะก็จะมีเป็นลายต้นไม้ค่ะทุกคน แล้วก็ลายเส้นนะคะ ในแต่ละลายก็จะมี 2 สีด้วยกันค่ะ อย่างลายต้นไม้นะคะ ก็จะมีสีฟ้ากับสีครีมนะคะ แล้วก็ลายเส้นก็จะเป็นสีกรมกับสีชมพูค่ะ และเวลาหุบเก็บร่มนะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ดึงลงมาแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ม้วนพับเก็บแบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนง่ายมากๆเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำร่มยาว 18 นิ้วกัน UV ผ้าพิมพ์ลายกุนลูกไม้ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับร่มรุ่นนี้ ราคาเพียงแค่คันละ 199 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ได้ไปใช้งานกันแบบเก๋ๆกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร่มรุ่นนี้นะคะ ไปใช้งานหรือว่าใครนะคะที่อยากจะซื้อไปจำหน่าย แล้วก็มีงานนะคะ มีเทศกาลต่างๆ ที่จะต้องแจกเป็นของขวัญของชำร่วยนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ @umc888 เข้ามาเพื่อขอราคาพิเศษกันได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุชและก็ทีมงาน Umbrella Center ของเรากันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าค่ะนุชจะมารีวิวร่มรุ่นไหนให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นุชต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย